สวัสดีครับพบกันเป็นประจำทุกๆต้นเดือนอย่างนี้แหละครับ เดือนนี้เป็นเดือนมิถุนายนวันนี้กับผมธนากร ตันอาวัชนการครับ เรามาสำรวจดวงชะตากันในแต่ละเดือน ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง เดือนนี้เป็นเดือนม้าครับเมื่อเดือนม้ามา อะไรที่กระทบกับม้าก็คือเรื่องของ12นักษัตร แต่จังหวะชีวิตนั้นมันมีสองอย่างมันมีฟ้าและดิน ที่เราเรียกกันว่า เทียงกังกับตีกีเทียงกังคือเรื่องราวที่จะต้องเจอเราแน่ กับเรื่องราวอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องราวที่เราไปกระทำ ดังนั้นเวลาดูรายการของผมหรือเวลาผมพยากรณ์ออกไปมันจะมีสองอย่างเสมอ อันดับแรกคือเรื่องจะเจอแน่ครับ จะเจออะไรบ้างเรามาดูครับคนเกิดปีม้าธาตุไฟรุนแรงกระตือรือร้น ม้าเจอตัวอะไรเพียงอิงครับ เพียงอิงคิดมากวิตกกังวล ไม่เดินทางตรงไปเดินทางลัดและตกน้ำตกท่า อันนี้ต้องระวัง อย่าใช้ความคิดตัวเองเป็นใหญ่ นะ ว่าเพียงอิงครับมาเจอปีเกียงแล้วเดือนนี้ม้ากับม้าสองตัวเฮง จะผิดพลาดด้วยตัวเองเป็นคนทำ เขาเรียกว่าจือเฮง ม้าเจอครับจือเฮงทำให้เพียงอิงคิดมากวิเคราะห์ วิตกกังวลป่วยครับ คนเกิดปีม้าเดือนนี้จะป่วยเครียดวิตกกังวล แล้วมีโอกาสไปกระทบกระทั่งกับตัวเพียงอิงคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณคิด คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไป ถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงต้องทำให้ได้อย่างนี้ โควิดรักษาไม่หายเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาทุบทิ้งหมดเลยนี่ครับคนเกิดปีม้าวางแผนผิดทำให้กระทบกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเพราะดังนั้น <laughs> ให้ระวังสำหรับคนอายุสูง ใครที่มีพ่อแม่ที่เป็นโรคหลงหลงลืมลืม ดูแลท่านให้ดีนะครับที่เกิดปีม้า สมัยก่อนผมเป็นเด็กๆมีข่าวคราวเรื่องคนเฒ่าคนแก่ตอนเช้าๆเดินออกจากบ้านไปตกน้ำตายเยอะครับ ม้าต้องระวังตกน้ำตาย <laughs> น่ากลัวนะครับเราไปต่อคนเกิดปีแพะครับ คนเกิดปีแพะขยันอดทนยกให้แพะครับ เจออะไรครับเจอเจียกัวความเป็นระเบียบเรียบร้อยนำงานมาปัดฝุ่นเข้มงวดยิ่งขึ้น วางขวดต้องวางอย่างนี้ ขยับซ้ายไม่ได้ฉันนั่งกินกาแฟเคยตั้งอย่างนี้ต้องตั้งอย่างนี้นี่คือแพะจะเป็นคนเข้มงวดอย่างนี้เกิดขึ้นเพราะตัวเจียกัวมาเจอฮะ แพะกับม้าฮะกันในเดือนนี้แล้วเป็นเพียงอิงความคิดจับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว มันขลังเลยอ่ะเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ที่เกิดปีแพะ จับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมีพลังทันทีในเดือนนี้ แล้วมาเจอสองอย่างงานมากขึ้นครับเพียงอิงคือความคิด ยุ่งยากซับซ้อนวางแผนไกลเกินไปเด็กตามไม่ทันลูกน้องตามไม่ทัน ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงมากมายจนตัวเองบางครั้ง ต้องปล่อยวางนั่งนิ่งสักนิดหนึ่งเดี๋ยวมันเข้าสู่ระบบเองเพราะมันมีความเป็นระเบียบเอง อย่าไปตื่นเต้นกับเขามาก จะสงบเร็วขึ้นนั่นแพะครับเรามาต่อลิงครับคนเกิดปีลิง คิดเร็วทำเร็วเบื่อเร็ว ฮะ คือลิงเจอเพียงใช้ แหมเจอของดีเลยครับ เจอของดี เพียงใช้น่ากลัวสำหรับคนมีครอบครัวแล้วเพราะเจอคนอื่นสวยกว่าเมียตัวเอง <laughs> เจอของที่คนอื่นถือดีกว่าของตัวเองทั้งที่บางทีของตัวเองก็ดีแต่มันถือกับ ไม้แขวนเสื้อตัวโน้นมันสวยกว่านี่ครับความคิดตัวเพียงใช้ต้องระวังครับเจอกับเจียกัวเจอกับผู้รักษากฎหมาย ความเข้มงวดคุณมามองแฟนผมอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยไปเจออย่างนี้สองอย่างมากระทบกันเจออะไรครับ คุณจะมีปัญหากับเพศตรงข้าม งานหนักวุ่นวายความหวังทั้งหลายไม่สมหวัง ถูกเอารัดเอาเปรียบให้ระวังเรื่องชู้สาว คนเกิดปีลิงนะอย่าเจ้าชู้นะ ใจเย็นๆไว้ <laughs> จะแม่นไม่แม่น คุณเป็นคนพิจารณา ชอบใจกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งและฝากติดตามผมเพราะเราไม่ ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไร ให้คุณฟรีๆโชคดีพบกันใหม่เดือนหน้าสวัสดีครับ